มาแล้วนะครับ เทพบรรลุเบิกฟ้านะครับ เทพบรรลุเบิกฟ้ามาแล้ว
เหลือแต่หมันนะครับพี่น้องมาแล้วครับพี่น้องเหลือแต่หมันนะครับ
มาแล้วครับเกินพ้นเข่าฐานนะครับ
ภูมินบวกเทพบรรลุนะครับมื้อนี้
อ่า
หมดติดตามครับ
เบิร์บังหันครับ
เอาหลังใจเนี่ย เหลือแต่หมันครับ
เออนะครับแล้วก็แล้วก็เกี่ยวจึ๊กจึ๊กมากนะครับ กับทีมงานเต็มงาน ประจำเรียบจำเรียบร้อยบ้าง
ขอสัมผัสนะครับฟังนี้เป็นไงครับ
เยี่ยมได้
ตอนนี้ผมว่ามันคิดว่าสิผ่านอยู่ครับ
แมนผ่านเนาะ
ผ่านครับผ่าน
โอเค
ไป เดินลูกเดิน เดิน ไปลูกไป
ฝั่งซ้ายครับบวกเทพบรรลุนะครับ ยี่สิบสี่สิบ ไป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 ลูกไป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  ไปลูกไป ออกจากฐานดีเยี่ยมครับสปีดตั้งโตตั้งลำใดไปอาลานะครับพี่น้องครับรุ่นกันที่ระดับรุ่นกันที่องศารุ่นกันที่โชคที่หมานจะดวกหรือไม่รอรุ่นรอติดตามครับภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายบวกเทพบรรลุเบิกฟ้า
มากๆนะครับ
เ
สุดยอดครับดวกเป็นดวก
เป็นดวก เบิ่งกันรุ่นกันนะครับเบิ่งกันรุ่นกันนะครับ ถือว่ามือนี้เยี่ยมยอดในการเดินทางครับจังหวะแรกนี่ถือว่าเยี่ยมยอดมากๆครับ
จะหวานเจี๊ยบหรือจะดวกเป็นดวก
เทพบรรลุเบิกฟ้านี่
เฮ้ยเบาดิ
วันที่บรรลุ
กำนิดหน่อยดิ
ของ
เอ้
นี้นะครับอ๋อ
ราคาพันก็ดีใจนะครับ
เจ็ดสิบพัน
ดังแล้วอันเทพบรรลุ ภูมิใจแล้วครับจำนี่ภูมิใจแล้วครับ ดวกเป็นดวก